สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับพระเอกลิเกถึงกับหน้าเสียกลางไลฟ์สดเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เมื่อหมอลำหลุดพูดแบบนี้ออกมานะครับ เอฟ ซี โดยล่าสุดเพจบักเปียก ซี เอช ก็ได้โพสต์ข้อความว่า จะไปก็ไปสิ มีเงินไหมล่ะ เป็นไงล่ะ โดนไล่ต่อหน้าสื่อสาธารณะนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่รู้ว่าแม่ใหญ่หมอลำจะหงุดหงิดหรืออย่างไรนะครับ ที่มีลูกชายคนโตเซาซีว่าจะไปที่ไหนสักแห่งนี่แหละครับ เอฟ ซี และก็ได้บอกแม่หมอลำว่าจะไปหลายวันนะครับ ด้วยสายตาที่ออดอ้อนนะครับ แต่กลับโดนสวนมาแบบนี้ทำเอาลิเกออกอาการเหวอเลยนะครับ แถมยังโดนถามกลับมาอีกนะครับว่ามีเงินไหมล่ะนะครับ บักล่าจะไปหลายวัน ก็คงต้องใช้เงินนั่นแหละครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เพราะว่าเงินเมียเก็บเอาไว้หมดนะครับ เหตุการณ์นี้ทำเอาชาวเน็ตต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะครับว่าคู่นี้มันจะอยู่กันได้นานสักกี่ปีนะครับ ชาวเน็ตต่างก็เฝ้ารอดูว่าพวกเขาจะใช้ชีวิตกันได้นานแค่ไหนนะครับ บางคนก็ให้กำลังใจบอกว่าอย่าเลิกกันนะ ขอให้รักกันนานๆนะครับ ตามที่ได้ไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆของชาวเน็ตนะครับ ตามแพลตฟอร์มต่างๆที่นำเสนอข่าวของคู่นี้ลงสื่อนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็อย่างว่าแหละครับ ผู้ชายเข้ามามีแต่หำนะครับ เริ่มแรกก็เข้ามาได้รับการทาบทามมาในแบบเป็นแขกรับเชิญนะครับ แต่ว่าไปๆมาๆกลายเป็นผัวเมียกันนะครับ เอฟ ซี โดยที่ทางฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายเปย์ให้ทุกอย่างนะครับ ไม่รู้ว่าหมอลำเริ่มรู้สึกเหนื่อยหรือเปล่า ที่ต้องมาแบกวงของตนเองที่งานก็ไม่ค่อยมี ลูกน้องก็ไม่มีงานทำ ไหนจะต้องมาแบกวงของสามีอีกนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หลังจากโพสต์นี้ลงก็ได้มีชาวเน็ตนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกก็บอกว่า ผู้หญิงรู้แหละว่าบักอันนี้บอกกล้าไป มันสิกล้าได้จังใด มันบ่มีความคิด แถมหน้าด้านอีกต่างหาก อายบ่เป็น คนที่ไปแล้วเขาอายเป็นค่ะ ท่านต่อมาก็บอกว่าบ่ไปดอก งอกันแล้วป่านนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นผัวเก่าจะมีรักใหม่ ใจค่อยบ่ดีแล้ว เริ่มเป็นทุกข์ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย เลิกฝันไปเถอะ ผัวเก่าเขาบ่มักนะ เขาไปไกลแล้วขี้เดียดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านสุดท้ายก็บอกว่าสรุปที่อยู่เพราะเงินตัวเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า ให้เกียรติกันดีดีเนาะ พ่อสามีไม่ถูกใจสิ่งนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า เบรกเสียงในหัวไม่ทัน ฮ่าฮ่าฮ่า ไผว่าเงินบ่สำคัญ ยิ่งเศรษฐกิจทุกมื้อนี้ วงการนี้การแข่งขันมันสูง ติดแม่ยิ่งกว่าลูกคนเล็กนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ชาวเน็ตต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ บอกว่าบักล่าบอกกล้าไปดอก หากไปก็บ่มีเงินเด้อ ทนทนเอานะบักล่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แต่ก็มีชาวเน็ตบางคนบางท่านนะครับ ก็บอกว่าอาจจะเป็นคอนเทนต์ของเขาหรือเปล่านะครับ เพื่อเรียกยอดวิวยอดผู้ชมเข้ามาติดตามนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานก็ไม่ค่อยมี แสงก็เริ่มริบหรี่ริบหรี่ลงนะครับ ซึ่งต้องทำกลุ่มปิดเก็บบัตรหารายได้จาก เอฟ ซี ของตัวเองเป็นพลางๆนะครับ เพราะว่าไม่มีงานจ้างเข้ามาเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจบักเปียก ซี เอช นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน